ผลไม้ที่เห็นภาษาอีสานเอิ้นว่าหมากหว้า ภาษากลางก็จะเอิ้นว่าลูกหว้า พอสุกก็จะเป็นสีม่วง ออกดำ ต้นหว้านี่จะเป็นต้นสูง บางต้นสูง 30 เมตร แต่ทุกมื้อนี่ใกล้สิสูญพันธุ์ไปแล้ว บางคนยังอยากกินก็มาปลูกไว้ หมากหว้านี่มีประโยชน์หลายเพราะมีสีม่วง ถ้ามันหลายก็นำมาเฮ็ดไวน์ได้ มื้อนี้จะมาสาธิตการทำไวน์ให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง วัสดุอุปกรณ์ในการทำไวน์หมากหว้าก็มีหมากหว้า 2 กิโล ยีสต์ขวดนี้แต่ใส่บ่หมดเด้อ ขวดนี้ 25 บาท น้ำตาล 1 กิโลกรัม อันดับแรก เด็ดหมากหว้าออกจากขวัญเตรียมพร้อมในการทำความสะอาด ล้างให้เรียบร้อย เด็ดออกจากขวัญให้เรียบร้อย ล้างให้สะอาดสะอ้าน พร้อมที่จะนำมาทำไวน์ ขั้นตอนการทำไวน์ขั้นแรก เฮาก็จะต้องเอาหมากหว้าที่ได้มาทั้งหมดนี่ แยกเนื้อกับเมล็ดออกจากกัน เมล็ดหมากหว้าถ้าลงไปเลยมันจะมีความฝาด เฮาสิตำเลยบ่ได้ เฮาจะต้องมาคั้น คั้นแยกแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ขั้นตอนการแยกเนื้อออกจากเมล็ดก็ใช้เวลานานพอสมควร หลายคนบอกว่าตำไปโลด ตำให้มันละเอียดไปนำกันแล้วค่อยกรองเอาน้ำ ถ้าเฮ็ดแบบนั้นเมล็ดมันจะมีรสฝาด มันจะทำให้เสียรสได้ มันจะเป็นไวน์ที่บ่แซ่บเด้อพี่น้อง เมื่อแยกเมล็ดกับเนื้อหมากหว้าออกจากกันแล้ว ก็คั้นให้มันละเอียด เตรียมพร้อมกับการนำมากรองผ้าเพื่อต้ม ต้มให้มันเดือด เดือด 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 ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล อันนี้มันหม้อใหญ่ก็ใส่น้ำตาล 1 กิโล เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิได้ไวน์หลายลิตร เป็น 10 ลิตรเลย อันนี้หม้อใหญ่มาก ดูต่อไปเด้อ ส่วนขั้นตอนการใส่ยีสต์นี่ใส่หลังจากที่เราต้มน้ำเย็นเรียบร้อยแล้ว พักไว้จนน้ำเย็นแล้วค่อยมาใส่ยีสต์ แพ็กเกจที่จะเก็บไวน์หมากเหม่า ถ้าเฮาใส่ขวดหรือใส่กระป๋อง เฮาต้องมาทำความสะอาดและลวกด้วยน้ำร้อนฆ่าเชื้อก่อน พอต้มให้มันสุกเสร็จ เฮาก็ให้มันเย็นแล้วค่อยมาใส่ยีสต์คนเข้าไปด้วยกัน ทีนี้เขาบอกว่าเวลาทำไวน์หมากเหม่า ถ้า พักไว้ 14 วันแล้ว มันเริ่มมีแอลกอฮอล์ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันจะกลายเป็นเหล้า เราก็เอามาเทมาต้มอีกครั้ง เพื่อเป็นการน็อกบ่ให้ยีสต์ไปทำให้มันเป็นแอลกอฮอล์เมามากกว่านี้ สามารถน็อกด้วยการนำไวน์ที่ทำไว้แล้วมาต้มด้วยน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถเก็บไวน์นั้นไว้ได้เป็นปี โดยแอลกอฮอล์จะบ่เพิ่มขึ้นเด้อพี่น้อง อีก 14 วัน เราก็จะต้องเทไวน์ที่เราหมักในโหลพวกนี้ลงต้มอีกครั้งหนึ่ง ค่อยมากรองและเก็บไว้กินตลอดปีได้ ไผยังบ่เคยลองทำก็ลองทำเบิ่งเด้อ ทำง่ายๆบ่ยากเลยพี่น้อง